สวัสดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาดูตำรวจทางหลวงนิดนึง นะครับว่า จะเรียกรถรถคันไหนเพราะว่าถ้าจับไม่ชิดขอบทางด้านซ้ายเนี่ย อ่ามันมันรถบรรทุกอะนะคืออันนี้เป็นมอเตอร์เวย์ที่วิ่งมาจาก เรียกอะไรมาจากด่านทับช้างนะครับที่จะออกบางนาตราดนะ อ่าดูนะครับว่าอันนั้นมีการเรียกรถ มีการเรียกรถเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นรถตู้ อ่าเป็นรถตู้ เอ้ามองไม่เห็นเหรอ นะฮะเป็นรถตู้ เดี๋ยวนะภาพมันไม่สั่น พอดีถนนมัน ซ่อมหรือว่ายังไง นะ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งเพราะว่า อ่าลงครับลง ลงมาแล้ว นะครับ เห็นใบสั่งไหม นะครับเขียนใบสั่งหรือเปล่า หรือว่ายังไง นะครับ <laughs> เขาน่าจะเขาน่าจะรู้ไลฟ์อยู่มั้งนะฮะเหมือนเหมือนรู้ น่าจะรู้ไลฟ์อยู่ ขับรถไม่ชิดขอบทางด้านซ้ายหรือเปล่า ว่ายังไง นะ เห็นตำรวจทางหลวงครับ ตำรวจทางหลวง ไปจอดข้างหน้าก็นิดหนึ่งมันก็โดนข้อหาอะไรอยากรู้อะอยากอยากรู้ใช่ไหม เราก็อยากทราบ นะ รหัสข้างรถแปดสองสองห้านะครับ แปดสองสองห้าแป๊บหนึ่งนะครับ แปดสองสองห้า เอาถามทางเรียกว่าถามทางเขานิดนึงแล้วกันเนาะ <laughs> แปดสองสองห้า เออ เออเขียนใบสั่งยืนข้างๆรถได้ไง ถ้าเขียนใบสั่งมันต้องเขียน อ่ะ เขียนใบสั่งมันต้องเขียนบริษัทอะไรเนี่ย สวัสดีครับ อันนี้อันนี้เรียกเรียก ความผิดอะไรฮะอยากทราบอยากทราบ
แล้วคุณมีหน้าที่อะไรพี่มีหน้าที่อะไร
อ๋อไม่ไม่มีหน้าที่อะไรครับหน้าที่ของประชาชนอยากรู้อยากรู้
คือรถเนี่ยมันมาเนี่ยรู้ลักษณะมันน่าจะน้ำหนักเกินผมก็เลยเรียกตรวจสอบว่าขนอะไรมาแค่นั้นเอง
ครับครับ อ่าอ่า อ่าอ่าแล้วทีนี้แล้วทีนี้มันเจอความผิดหรือยังที่เรียกเรียกตรวจสอบเนี่ย
คือมันไม่ต้องเกี่ยวความผิดผมต้องสงสัยว่ามันจะเกินหรือไม่เกินเขาเราก็มาตรวจสอบแค่นั้นเอง
เออแล้วทีนี้อ่าตรวจสอบแล้วแล้วของเขาเกินไหม
ผมยังไม่ได้ตรวจสอบเลยคุณก็ลงมาเนี่ย
ไม่ใช่ก็ถามกันดูนะ
ไม่ใช่ พี่มีหน้าที่อะไรถามแค่นี้แหละ
ไม่หน้าที่ของประชาชนนี่แหละเมื่อเห็น
คือผมปฏิบัติหน้าที่อยู่พี่ก็มาทำอะไรแล้วพี่คือมายังไงคือมีอะไรผมไม่เข้าใจ
เออ ไม่ใช่มีอะไรมีคือผมเห็นตำรวจแล้วอยากจะถามว่ากัน
ก็ผมก็ที่บอกไปแล้วใช่ไหม
เออก็แค่นั้น
แค่นั้นแหละ ก็ก็ไม่ไม่มีอะไรก็เชิญครับ
ไม่ยังที่ผมผมจะเชิญผมได้ไงผมผมยังไม่อยากไปอ่ะนะครับผมอยากดูการปฏิบัติของท่าน
อยากไปครับ ไม่แล้วนี่พี่มีคือมีธุระอะไร
มีอะไรมีอะไร
จอดอะไรหมายถึงอะไร
ก็นี่ไงก็ลงมา
มีเรื่องอะไรให้ผมรับใช้ไหม
ไม่ไม่มี
ไม่มีก็เชิญครับ
ไม่ใช่ดิผมจอดได้นะครับ
ใช่เขาเขาบอกว่าคุณพี่มีหน้าที่อะไร
เออ
พี่ไม่มีอะไรให้ผมช่วยไม่มีให้ผมรับใช้
ครับ ครับ
ก็เชิญ
แต่ผมก็อยากเห็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อ่ะใช่ไหม
ก็เชิญครับ
เออแล้วผมอยากเห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมันไม่ได้เหรอ
ไม่มีอะไรเลย
ได้ไหม
ได้แต่ว่าผมก็บอกพี่ไปแล้วนี่ไงเอกสารเนี่ย
เออก็บอกบอกก็อย่างนี้ไงผมก็ดูเฉยๆเนี่ยท่านจะเขียนใบส่งใบสั่งเขาก็
ยังไม่ได้บอกได้เขียนใบสั่งเลยผมตรวจสอบ
สุดแท้แต่ ก็นี่ไงตรวจสอบผมก็ยืนช่วยตรวจสอบให้สายตาชาวบ้านช่วยตรวจสอบด้วยไง
ไม่พี่หน้าที่คืออะไรมาช่วยผมเนี่ย
มันไม่เกี่ยวกับหน้าที่หรอกหน้าที่ของชาวบ้านเขาก็อยากรู้เพราะว่า
ก็ก็ที่เขาบอกไปแล้วเมื่อกี้นี่ไง
ก็บอกไปแล้วมันยังไม่กระจ่างเอางี้
ไม่เชิญครับเชิญไม่มีอะไรก็เชิญ
ไม่ไม่ไม่ต้องมาเชิญผมนะครับไม่ต้องมาเชิญผม อ่าไม่ต้องมาเชิญผมเพราะว่า ผมจะมานะนึกเนี่ยตำรวจนะครับพอเรียกใครจอดก็เรียก นะครับพอจะเรียกใครจอดท่านก็เรียก อ่าแต่พอเราขอตรวจสอบท่านบ้างเชิญอย่างเดียวนะครับ อ่าเชิญให้หนีอย่างเดียวนะครับ อ่าท่านเชิญให้หนีอย่างเดียว นะครับ อะไรอะไรบีบให้ตกใจทำไม นะครับบีบให้ตกใจทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ใช่เป็นไรก็สอบถามเจ้าหน้าที่เฉยๆ
ครับ
ไปบีบอย่างนี้ผมตกใจ
ไม่ได้บีบครับไม่ได้บีบ
ไม่บีบแล้วมันดังไงอ่ะ
ไม่ได้
มันดังได้ยังไงใต้ตะกี้เนี่ย เออผมแค่สอบถามเจ้าหน้าที่เฉยๆอารมณ์อะไรขนาดนั้น เออ มีอารมณ์อะไรขนาดนั้น เออ ไม่รู้ว่าวิ่งมาจากไหนนะครับคือท่านเรียกตอดตรวจสอบชาวบ้านได้แต่พอชาวบ้านขอถามท่านบ้างเนี่ยท่าน ท่านจะออกอารมณ์นะเอาเผลอๆไปดูรถผมอีกนะใช่ไหม อ่าไปดูรถผมอีกน่าทางหลวงที่ อันนี้จะออกอ่าบางนานะครับจะออกเมกะบางนา อ่า เขาบอกว่ามีประชาชนร้องเรียนมานะครับว่า เนี่ยถ้ารถวิ่งไม่ชิดขอบทางด้านซ้ายเนี่ยนะ ไว้ว่ากฎหมายมาตราสามสี่สามห้าเขาแซงได้เนี่ยอย่างเงี้ย นะ เนี่ย โดน นะฮะ โดนถ้าสมมติว่าเราไม่อยู่ตรงนี้นะขับไล่กวดเขาแน่นอนนะครับ นะ กวดเขาแน่นอน กล่าวหาด้วยใบสั่งหรือเปล่านะครับ เนาะ มาตรวจสอบกันไปนะครับ ตรวจสอบกันไปนะครับปีภาษีหกห้าแล้วนะครับไม่ต้องดูกัน นะ หกห้าแล้วอันนี้มาถ่ายรูปผม เนี่ยถ่าย <laughs> เจ้าหน้าที่ถ่ายรูปผม เอาถ่าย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 วิดีโอผมใช่ป่ะครับ ถ่ายผมใช่ป่ะครับ
เก็บเก็บไว้เป็นหลักฐานครับ
เก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่อเพื่อที่จะดำเนินคดีผมใช่ไหม
แล้วแล้วพี่ทำอะไรครับ ไม่ดำเนินคดีว่าคุณมาทำอะไรครับ
อ๋อมาสอบถามเจ้าหน้าที่เฉยๆครับ
แล้วพี่แท็กซี่พี่ไปไหนแล้ว
เอาทำไมอ่ะแท็กซี่ผมถึงยึดแล้วยึดแล้วไม่มีเงินส่งเขาพี่
อ๋อเราติดพักพวกกัน
เออเนี่ย
เราติดตามกันนะ
เออแล้วทีนี้มามาถ่ายไม่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ถ่ายผมอย่างนี้มันใช่ที่ไหนแล้ว
วันนี้เอารถอะไรมา แล้วคุณถ่ายอะไรอ่ะ
เอาผมถ่ายบันทึกไอ้นี่เลยไลฟ์สดเลย
อ๋อไปอยู่ ไปอยู่ท่องเที่ยวแล้ว
เอ้ามันอยู่มาตั้งนานแล้วผมอยู่มาตั้งนานแล้วพี่ เออผมอยู่มาตั้งนานแล้ว
เราเจ้าที่ทำงานครับ
แล้วก็ทำงานทำงานก็รู้ว่าทำงาน แล้วอย่างนี้ท่านเอาวอแดงมาพกได้ยังไงเนี่ยท่านเป็นตำรวจทางหลวงเอาวอแดงมาพกได้ไง
วอแดงคืออะไรอ่ะ
วอแดงคืออะไรมันเป็นวอที่ไม่ได้รับอนุญาตไม่ใช่เหรอ
เอ้าไม่ใช่แล้วเข้าใจผิดแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไงอันนี้อันนี้สัญญาณส่งมันแค่ไหนอ่ะท่านเดี๋ยวสัญญาณส่งแค่ไหน
วอแดงวอแดงคืออะไรอ่ะ
วอแดงคืออะไรอ่ะเป็นวอรุ่นนี้ ฮะ
คนละเรื่องอะพี่
ไม่ใช่คนไม่ใช่คนละเรื่องผมถามว่าเฮ้ยถ้าวอทางราชการมันไม่ใช่อย่างนี้ท่าน
ก็ไม่ใช่ราชการเนี่ยผมไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ถูกต้องไง
ฮะ
ไม่ใช่ของกสกสทชไงไม่ถูกต้องไง
อ๋อไม่ใช้ของกสทช
ครับเป็นวอแดงวอแดง
แล้วทีนี้แล้วทีนี้ แล้วทีนี้ท่านท่าน
พี่ไปไปเรื่องเรื่องทำงานการทำงานดีกว่า
คือคืออะไร คือคือคืออะไร
พี่อย่ามายุ่งกับผมเลย
อ่าก็ผมผมคุยกับเจ้านี้อยู่นะ
ผมจะอธิบายไปทำงาน
เอออันนี้เนี่ยเนี่ย
เปิดไหมเปิดไหม
ไม่ไม่แล้วเปิดเปิด
ไม่
ไม่เขาเขาเรียกว่ามีและใช้
ไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องทะเลาะมันนี่
คืออะไรทะเลาะอะไรกัน
พี่อยากจะดูผมทำงานใช่ไหม
ใช่
ถ้ามานี่ไงผมจะทำงาน
ก็เดี๋ยวผมไปคุณอยากทำคุณทำไปผมกำลังคุยกับ
มานี่ดิมานี่จะคุยไม่ใช่เรื่องทำงานคุยเรื่องทำงานสิ
อ่า อ่า อ่านั่นแหละก็เรื่องทำงานแต่กี้ท่านยกบอยผมดูเนี่ยมัน
ก็ไม่ได้เปิดไงจะใช้ที่ไหน
มันไม่ได้เปิดกฎหมายเขาเขียนว่ามีและใช้ไม่ใช่เหรอ
มีแล้วไม่ได้ใช้
เอามีแล้วไม่ได้ใช้ตรงไหนมันมันมันไม่ผิดกฎหมายอ่ะท่าน ถ้ามีแล้วมีแล้วใช้เนี่ยตัดคำว่าใช้ท่านไม่ได้ใช้แต่มี
ผิดครับ ไม่ได้ใช้ก็ไม่ผิดดิ
แต่ท่านมีนะ อ่า <laughs> ไม่ผิดใช่ไหม
ครับไม่ผิดครับ
เอาไม่ผิดเดี๋ยวจะแจ้งความให้ดู
แล้วแล้ว อ่าแล้วมันเป็นสมัครเล่นด้วย
อ่าแล้วสมัครเล่น
อ่า
ท่านเป็นเจ้าหน้าที่ราชการและท่านมาพกสมัครเล่นได้ยังไง
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่บอกว่าจะมาดูผมทำงานใช่ไหม
ถูกครับ
แต่ก็ไปดูเชิญเชิญครับเชิญ
อ่าทำไมทำไมต้องอยากให้ดูอ่ะก็ผมจะดูเท่าที่ผมอยากดู
อ้าว อ้าวอย่างนี้อย่างนี้มันเป็นการก่อกวนแล้ว
มันก่อกวนยังไงก่อกวนแจ้งข้อกล่าวหา
คือถ้าเกิดพี่ เมื่อกี้เมื่อกี้พี่พี่บอกว่าพี่จะมา ตรวจสอบผมทำงาน
ถูกครับ
แล้วนี่ไงผมจะให้ไปถ่ายผมทำงานยังไง
เออก็นี่แหละเอาเดี๋ยวผม
ก็เชิญมานี่
ผมยังไม่อยากดูถ้าผมอยากดูถ้าผมไปถ่ายเอง
อย่างนี้มันก็เป็นการแบบนี้แล้ว
ยังไงถ้าผมผิดแจ้งข้อกล่าวหาไปโรงพักด้วยกันไปศาลด้วยกัน
มันไม่ได้ผิด มันไม่ มันไม่ได้ผิด
ตำรวจทางหลวงเนี่ยผมก็อยากจะคือยังไงแหละมันมันคืออะไรประชาชนถามแล้วมีอารมณ์ทุกครั้งเนี่ย
คือคือคุณอย่ามาไอ้นี่ ผมไม่มีอารมณ์เลยผมบอกถามว่าพี่มาถ่ายผมบอกจะไปดูเจ้าที่ทำงาน
ถูกครับ
ก็ผมจะพาพี่ไปดูว่าให้ถ่ายไงว่าเป็นหลักฐานผมทำงานไหม
อ่าไม่ไม่ไม่ คือถ้าทำงานผมถ่ายผมต้องถ่ายที่เจ้าหน้าที่ไม่ตั้งใจแต่ถ้าตั้งใจที่จะทำเนี่ย มันเลือกทำที่สิ่งที่ถูกได้
พี่พี่ลงมาเมื่อกี้ถามผมว่าไง
อ่ะมาดูเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่
อ่าแล้วคราวนี้พี่จะไม่ไปถ่าย
อ่ะ อ่ะถ่ายแต่ต้องอยู่ที่ใจผมจะถ่าย
นั้นนั้นอย่างนี้มันพูดคนละอย่างคนละประเด็นแล้ว
อ่า
มันก็ไม่ต้องคุยกัน
เอาคุณ
อยากถ่ายก็ถ่ายไม่อยากถ่ายก็ไม่ถ่าย
คือ อ่าแค่นี้ไงมันสิทธิ์ของผมกล้องของผม ใช่ไหม อ่ามันกล้องของผม อ้าวนั่นไปถ่ายรถผมด้วยนะ อ่าไปถ่ายรถผมด้วย เนี่ย ตำรวจเราเป็นอย่างนี้นะครับใครมาถ่ายมาอะไรเนี่ยเราเก็บคนไหนมาถ่ายเขาเนี่ยเขาต้องถ่ายคืนอ่ะ นะครับ มาถ่ายมาถ่ายเขาแล้วเขาต้องถ่ายคืนนะครับ นะ เขาต้องถ่ายรถผมคืน <laughs> นะเอาไม่เลยเรียกผม นะ นะครับ อย่างนี้ก็ผิดอะไรแล้วครับ ตอนนี้ก็ผิดอะไรจะจะแจ้งข้อกล่าวหาอะไรเขา
มันไม่เกี่ยวกับแก้ข้อกล่าวหาไม่กล่าวหา
เออ
ผมเรียกตรวจสอบ แล้วผมก็ให้เขาโทรหาชิปปิ้งว่าน้ำหนักที่ออกมาจากเนี่ยเท่าไหร่แค่นั้นเอง
อ่า อ่าอ่า อ๋ออย่างนี้ถ้าถ้าเรียกรถทุกคันเนี่ยต้องเช็คชิปปิ้งทุกคันเนี่ยผมว่าการขนส่งชิป
มัน เดี๋ยวก่อนอันดับแรกฟังก่อนฟังก่อน
ตาย อ่าอ่า
ผมเรียกรถเฉพาะที่รถที่ต้องสงสัยไม่เรียกรถทุกคัน
ก็นี่ไงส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 ัยสงสัยในตำรวจสงสัยได้ทุกคันเลย
พี่อย่าเพิ่งพูดไปเรื่อยเปื่อย พี่พี่อย่าเพิ่งพูดไปเรื่อยเปื่อยนะ
โอ้ผมผมมีสติพอผมมีสติพออย่าใช้คำพูดว่าผมเลื่อยเปื่อย
เออ นั่นแหละ
นะครับ
ผมบอกพี่อยู่ว่า
เออเพราะว่ารถเนี่ยก่อนขึ้นมาเนี่ยเขาเขาผ่านด่านช่างเนี่ยทางหลวงเส้นนี้มีด่านช่างเยอะแยะ
ไม่มี นี่ตรงนี้ไม่มี
อ่าจะเขียนใบสั่งผมใช่ไหมเอาได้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 เอา เอาได้ได้ได้จะเขียนใบสั่งผมใช่แล้วนะครับเดี๋ยว <laughs> อ่าเป็นการเอาคืนครับเป็นการเอาคืนไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะ เอาเขียนว่าไปว่าไป อ่ะ อะไรนะ
จอดรถทำอะไร
อะไรนะ
พี่จอดรถทำอะไรครับ
อ๋อจอดรถคุยกับเจ้าหน้าที่ครับ
จอดรถที่นี่มันเขตห้ามจอดนะครับ
ที่เขตห้ามจอดใช่ไหมเอาเขียนใบสั่งมาเอาเขียนใบสั่งมา
ครับ ผมเขียนไปสั่งนะ
เอาเขียนใบสั่งมา
นี่ต้องการไปสั่งใช่ไหมครับ
อ่าได้ครับได้ได้
ผม
เออนั่นแหละก็ทำตามหน้าที่ไป
เอาขอใบอนุญาตขับขี่ครับ
อ่าเดี๋ยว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 ได้ใส่
ครับขอใบอนุญาตขับขี่ครับครับผม
ใบอนุญาตขับขี่ด้วย ได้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 โอ้ยสุดยอดสุดยอด เออคือลงสอบถามเจ้าหน้าที่โดนใบสั่งครับ
พี่จอดเรื่องอะไร
จอดถามเจ้าหน้าที่
ถามเรื่องอะไรครับ
เอ้า <laughs> ถามเรื่องอะไรมันก็ถามได้นะ
อ้าวถามไม่มีเรื่องจะถามได้ไงอ่ะ
เอ้าก็นี่ไงผมถามการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
ผมปฏิบัติหน้าที่อยู่ไหมครับ
ก็ถูกแล้วไงก็จอดถามแล้วก็คุณมาเขียนใบสั่งแบบนี้มันมัน
ครับผม มันที่ห้ามจอดครับ
มันนี้ห้ามจอดแล้วอย่างนี้ก็เขียนรถตำรวจทางหลวงด้วย
คุณต้องการคุณต้องการขอใบอนุญาต
นะครับตำรวจทางหลวงก็จอด
ผมปฏิบัติงาน ผมปฏิบัติงานครับ
เออปฏิบัติงานโอ้ยสิทธิพิเศษจอดตรงไหนก็ได้เรียกรถคันไหนก็ได้
ไม่จริงครับ
เออเอาใส่มาใส่มาใส่มา
รถต้องสงสัยครับ รถต้องสงสัยครับ
เออรถต้องสงสัย อ๋อสุดยอดสุดยอดครับ ได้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  อ่า โทษครับยศท่านอะไรเอ่ยอยากจะทราบ ยศอะไรฮะ บอกชื่อนิดหนึ่ง
มันเป็นเครื่องหมาย
เป็นเครื่องหมายยังไงอ่ะจริงๆแล้วผมขอดูบัตรเจ้าพนักงานก็ได้นะ
พนักงาน คุณไม่มีสิทธิ์ครับ
เอาทำไมอ่ะ มีนี่ ผมมีสิทธิ์ที่จะคือผมสงสัยว่าเอ๊ะใช่ตำรวจหรือไม่อย่างเงี้ยผมก็ขอดูได้ดิ
ไปดูที่สำนักงานครับ
ไม่ต้องรู้คือเจ้าหน้าที่ต้องพร้อมแสดง
คุณอย่ามา คุณจะเสียเวลาผมนะครับ
เออเจ้าหน้าที่ต้องพร้อมแสดงเวลาประชาชนเขาถาม
คุณไปที่สถานีไหม
ไม่ต้อง
ไปยืนยันตำรวจยืนยันตัวจริง
ไม่ไม่ไม่ต้องยืนยันเดี๋ยวดำเนินการทีหลัง
ผมไม่ผมไม่ยืนยันคุณคุณไม่ใช่เจ้าที่
เอ้าผมขอดู
คุณไม่ใช่เจ้าที่ครับ
อ่าแล้วอย่างนี้คุณที่คุณอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยอะไรแสดงถึงความเป็นเจ้าหน้าที่บ้าง ชุดตำรวจอย่าบอกว่าชุดตำรวจนะ
ไม่ไม่ยืนยันคุณ
ฮะ
ผมไม่คุยกับคุณ
เอาคุยด้วยสิ
ผมเสียเวลาคุณจะออกไปสั่ง
อ่าก็นั่นแหละมันมันไม่ชัดเจนไงเขาบอกว่าถ้าเจ้าหน้าที่แสดงตัวเนี่ยมันต้องแสดงด้วยบัตร นะครับ มันต้องแสดงด้วยบัตร
คุณทำให้ผมเสียเวลาเลยครับ
ไม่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 มันมันไม่เสียคือผม ท่านจะดูของผมผมยังแสดงเป็นบัตรเลย
ไหนล่ะ
เอ้าก็ใบขับขี่ไง
อันนี้เป็นใบขับขี่ให้จับ
เอ้า <laughs> แล้วมันมันระบุหมายเลขไหม มันระบุหมายเลขสิบสามหลักไหม
เสียเวลา
แสดงถึงตัวตนไหม
ผมเขียนเสียเวลาเสียสมาธิผม
โอ้จริงๆนะผมก็เสียเวลาเหมือนกันน่ะ
เสียเวลาเรื่องอะไรครับ
นะครับ เออก็ก็นี่ไงผมผมเวลาเขาชาวบ้านเขาตรวจสอบเจ้าหน้าที่บ้างเนี่ยโอ้เอโยกเยกไปอย่างนั้นนะ
ไม่ได้ตรวจเวลานี้ครับ
นะ
ผมเชิญคุณไปสถานีคุณจะไปไหม
ไปไปไปเมื่อไหร่
ไปตอนนี้เลย
โอ้ยถ้าเชิญผมไม่ว่างพอดีมีธุระ
อ้าวก็ไม่ว่างอีก
เออ
ไปตรงนี้เนี่ยไป
เชิญไม่ออก
ไปแสดงตัวตน
ไม่ใช่ คือคุณไม่มีหน้าที่ไปเชิญใครต่อใครอยากให้ไปไหนก็เชิญ
ไม่แต่คุณจะแสดงจะให้ผมแสดงตัวตน
ก็นี่ไงแสดงต่อหน้าผมเนี่ยผมมีสิทธิ์ขอดูว่าผมไม่มั่นใจว่าเป็นตำรวจหรือไม่
ผมจะแสดงที่สถานีที่สถานี ไม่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 สิทธิ์ พี่ไม่มีสิทธิ์พี่มีสิทธิ์ตัวนี้
อ่าอ่าอ่า
ผมจะแสดงได้ที่สถานีเท่านั้น
อ๋อ
ครับผม
อ่างั้นมันจริงๆเนี่ยคำว่าตำรวจเนี่ยมันต้องแสดงได้ทุกที่นะ
ไม่ใช่ตรงนี้ครับ
อ้าวทำไมอ่ะ ก็ในเมื่อท่านท่านเรียกชาวบ้านเนี่ยเขียนใบสั่งท่านยังอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่เลย
ผมไม่ได้อ้างกับคุณนี่
ฮะ
ผมไม่ได้อ้างกับคุณ
เอาแล้วคุณจับผมนี่คุณเป็นอะไรอ่ะ คุณคุณเขียนใบสั่งนะคุณเป็นอะไร
จอดรถขวางจราจรเจ้าที่จราจร
ฮะ
เจ้าที่จราจร
เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง
จราจร
จราจรใช่ไหม
ครับผม
แล้วทีนี้อะไรที่ยืนยันว่าท่านเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ก็แต่งชุดตำรวจอยู่
แต่โอ้ยแต่งชุดเนี่ยรปภก็แต่งได้ในชุดวันนี้
ชุดตำรวจผมแต่งชุด
นะครับผมดำเนินคดีกับเจ้าเอตำรวจปลอมมาหลายคนแล้ว
ผมยืนยันว่าผมเป็นเจ้าที่
เออก็ยืนยันก็ขอดูบัตรสักหน่อย
ถ้าคุณไม่ผิดถ้าคุณถ้าคุณจะยืนยันคุณก็ ก็ไปสถานี
เออนั่นแหละมันได้เจอกันแน่นอนแหละนะ
ไปตรงนี้
อ่า
ไปตรงนี้ผมว่างไหม
โอ้ไม่ไม่ว่างไม่ว่างผมจะไปผมจะไปธุระอยู่
ผมว่างตอนนี้อ่ะ
เออเรื่องของคุณเนี่ยคุณจะว่างแต่ผมไม่ว่างน่ะ
ก็เรื่องของคุณอีกแหละ
เออเขียนมาเขียนมา เออ จริงๆเนี่ยรถท่านจอดในที่ห้ามจอดมันก็ต้องโดนด้วยกฎหมายก็ห้ามไม่ให้ผู้ใด
จะทำการผมทำงานอยู่ครับปฏิบัติหน้าที่อยู่
เออก็ทำงานก็เออ
ปฏิบัติหน้าที่อยู่ครับ
เออปฏิบัติหน้าที่ <laughs> เอาเร็วๆเขียนใบสั่งใบเดียวทำไมมันใช้เวลานานจัง
คุณจะเขียว มาได้กับผมนี่
อ่าเสียเวลานานจัง นะ
คุณจะมาได้กับผมนี่
เออก็นี่แหละ มันเสียเวลาเสียเวลา แค่แค่อยากเห็นว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติยังไง โดนใบสั่งจอดในที่ห้ามจอดใช่ไหม
ครับผม
เออนั่นแหละ เดี๋ยวว่ากันว่ากัน <laughs> อ่าเดี๋ยวนะครับ <laughs> เอาได้ใบสั่งนะได้ใบสั่ง สุดยอดครับสุดยอดนี่คือการทำหน้าที่ของของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ อ่าตำรวจทางหลวงครับตำรวจทางหลวง <laughs> เส้นนี้เส้นนี้ เส้นนี้ประจำนะครับก็จะได้สอบถามกัน นะครับพูดคุยกัน เพราะว่าเห็นเรียกรถนะตอนนี้ เอารถตู้คอนเทนเนอร์นะครับตำรวจทางหลวงชุดนี้อาจจะเช็คไปยังชิปปิ้งนะครับว่าน้ำหนักที่ออกมาจากท่าเรือหรืออะไรเงี้ยที่บรรจุตู้มาเท่าไหร่โน่นนี่นั่นนะครับ เออถ้าเรียกทุกคันนี่นะ อ่าถ้าเรียกทุกคันนี่ นะ อะไร อะไร ฮะมีอะไรฝักมือเรียกมีอะไร
นี่ครับก็ผมก็บอกตรวจสอบว่ายังไงเมื่อกี้ผมโทรไปหาใครชิปปิ้ง
อ้าว
อ่า
อ้าวแล้วยังไง
แล้วตรวจตรวจสอบน้ำหนักครับว่าซึ่งว่าไม่เกิน
ฮะ เออแล้วทีนี้เอาแล้วทีนี้ตรวจสอบน้ำหนักเกินไหม
คิดว่าไม่เกินครับ
ฮะ
ไม่ไม่เกินหรอก
เอาแล้วไม่เกินแล้วทีนี้ตำรวจเขาว่าไง
ก็รอเคลียร์กับ
เคลียร์อะไรจะเคลียร์อะไร
ไม่ได้เคลียร์คุณ
เอานี่เขาพูดอยู่แมมเนี่ยเขาบอกว่ารอเคลียร์นี่เคลียร์อะไรแล้ว
เมื่อกี้คุณอ่ะ
เคลียร์เคลียร์กับนักข่าวนะครับ
เออ
อ่า
เออบอกเข้าไป
คุณจะ
ว่าว่าว่ามีอะไร
ฮะ
ไม่มีอะไรครับ
เอาแล้วทีนี้ตำรวจเขากล่าวหาไหม
ยังครับยัง
เอายังแล้วทีนี้มันจอดอะไรนานแหละถ้าเขาไม่ผิดก็ปล่อยเขาไปเอาใบขับขี่ผมมา
อยู่หน้ารถครับ
เอาเวลายื่นผมยื่นให้กับมือทำไมทำตัวอย่างนี้
พี่ต้องไปรับใบสั่งด้วยไง
ไม่ใช่ก็เอามาให้ผมนี่ทำไมขี้เกียจอย่างนี้
พี่มาดูด้วยพี่มาดูด้วย
ไม่ใช่ไม่ต้องดูท่านยืนมาเนี่ยเดินเดินมาก็เอาหยิบไม้ผมด้วย
พี่ พี่รับไป โดนจับ
ก็จับเรื่อง
จอดรถในที่ห้ามจอด
อ่า
แล้วรับใบสั่งไหม
อ่า
ยอมรับไหมยอมรับผิดไหม
ถามว่า ถามว่ายอมหรือไม่ยอมนะ
จริงไหมจอดได้จริงไหม
เอาถามว่าจอดจริงไหมตำรวจจอดไหม
ผมปฏิบัติหน้าที่อยู่ครับ
เอาปฏิบัติหน้าที่ผมแค่เป็นประชาชนลงถามเจ้าหน้าที่
ถามเรื่องอะไร
ไอ้ชิป นะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนใจเย็น
เออผมลงถามเจ้าหน้าที่คุณเล่นใช้อำนาจเขียนใบสั่งอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ ไม่ใช่ เมื่อกี้ถามว่า
เออถามว่าไง
ถามว่าพี่ลงมามีอะไรผมก็บอกพี่ไปแล้วใช่ไหม
ใช่
บอกพี่แล้วว่าพี่มีอะไรให้ผมรับใช้หรืออะไรยังไง
เออก็นี่ไง
อันนี้ก็ผมก็มาให้คนรถอธิบายฟังว่าผมตรวจสอบอะไร
เออแล้วยังไง
แล้วบอกว่าพี่มีอะไรก็แค่นั้นเองแล้วพี่ก็ถามว่า
ก็ตรวจสอบตรวจสอบแล้วทีนี้ถ้าเขาไม่ผิดปล่อยไปเพราะว่ามันจอดเกะกะเขาเพราะว่าตรงนี้มันที่ห้ามจอด
แล้วพี่จอดทำไมล่ะไปจากเขาเนี่ย
ไม่ไม่ก็จอดถามกันไง
ก็ถามเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ก็ยังที่เมื่อในเมื่อว่าท่านยังไม่ได้ปล่อยรถคันนี้ไป ใช่ไหมแล้วถ้าเขาไม่ถ้าเขาไม่ผิดก็ปล่อยไปมันเกะกะ
ไม่ถามเสร็จแล้วใช่ไหม นี่ไงผมต้องเอาคนพี่เขามายืนยันว่าเดี๋ยวหาว่าผมอะไรทำอะไรไม่รู้เรื่องเพราะผมปฏิบัติหน้าที่อยู่พี่เข้าใจไหมเนี่ย
เออ เออ ก็เข้าใจ
เออเข้าใจก็ดีแล้ว
ผมคนไม่ใช่ควาย
เออโอเคพูดกันดีๆพูดกันดีๆ
เออ พูดกันดีๆแต่มันไม่ดีแล้วล่ะเพราะว่าเล่นคือผมจอดถามเจ้าหน้าที่นะมันเป็นอะไรนักหนา
นะครับ อันดับแรก
ถึงเขียนใบสั่ง
ผมบอกไปแล้ว
เขาบอกไปแล้วแต่มันยังไม่กระจ่างผมสงสัยผมก็เลยจอดถาม
อ่า ครับ
เออ
บอกไปหมดทุกอย่างแล้ว
อ่าเอาเขียน
ครับ
เออคุณไม่ เออก็ถูกต้อง
ถูกต้องครับครับ
นะ อ่าเดี๋ยวไป
จริงๆผมต้องไปแปะไว้หน้ารถแต่คุณไม่รับ
มันจะแปะได้ยังไง ผมอยู่นี่
อ้าวคุณไม่รับอ่ะ
เอ้าถามว่าเวลาเอายื่นให้คนขับเนี่ย คุณเอาไปแปะไว้ตะพื้นตะพือได้ยังไงในเมื่อคนขับเขาอยู่
ก็คุณน่าจะเดินไปดูคุณรถคุณอยู่ไหนอ่ะ
อาจารย์ ไม่มีอะไรครับ
อ่าบังเอิญผมไม่รีบ
คุณไม่รับอ่ะ
เออ เออผมไม่รีบไงผมอยากเห็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ไง
มาเชิญ
เออ
ผมปฏิบัติเรียบร้อยแล้วผมอธิบายในในไลฟ์พี่เรียบร้อยแล้ว
เอาก็แล้วแต่
โอเคเชิญครับสวัสดีครับ
เออก็แล้วแต่ไง เออเดี๋ยวผมจอดอีกสักหน่อยหรือจะเขียนอีกสักใบ
ไม่เป็นไรถ้าคุณดื้อก็ว่าไป
อ่าก็ก็นี่ไง
ผมก็โดนยึดอยู่แล้วรถอ่ะ
เออ อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพูดว่าไงนะ พูดว่าไงนะ ฮะพูดว่าไงนะ คุณพูดว่าไง อ่าเดี๋ยวก็โดนยึดอีกรถอ่ะ
ใครพูดครับใครพูด
ตะกี้คุณพูดใช่ไหม
ไม่พูดไม่ได้พูดครับ
เอออันนี้แหละลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายตัวจริงคือตำรวจทางหลวง บอกว่าเดี๋ยวก็โดนยึดอีกแล้วรถอ่ะ ผมได้เอาเงินคุณมาส่งค่างวดไหม อ่าอย่าเก๋าอย่าเก๋า <laughs> อ่า เจ๋งอ่ะ นะครับ บอกว่าเดี๋ยวก็โดนยึดอีกรถอ่ะ
เชิญครับเชิญขึ้นรถเลยครับพี่เชิญขึ้นรถเลยครับ
อ่า สุดยอดนะครับสุดยอด อ่าถ้าชีวิตผมกลัวพวกคุณน่ะ ไม่อยู่ตรงนี้หรอก นะ <laughs> นะ นี่คือนี่คือการ เอาว่าพวกท่านไล่ล่าคนขับรถบรรทุกนะครับ อ่า ไล่ล่าคนขับรถบรรทุก นะคนขับรถบรรทุกเส้นนี้เขา โอ้แดดร้อนเครื่องโทรศัพท์ร้อนมากครับร้อนมาก เดี๋ยวนะครับ อ่าจอดในนี้ห้ามจอดนะครับบอก รถเขาจอดไม่เป็นไรนะครับรถเขาจอดไม่เป็นไร อ่ารถเขาจอดไม่เป็นไรนะครับ อันนี้คือตำรวจทางหลวงนะ รถเขาจอดไม่เป็นไร สิทธิพิเศษของตำรวจทางหลวงแต่คนอื่นจอดจับ อันนี้ผมจอดถามเจ้าหน้าที่แท้ๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรื่องวอเถื่อนว่ากัน อ่า เรื่องวอเถื่อนว่ากันนะครับ อันนี้คือตำรวจทางหลวงนะ นะตำรวจทางหลวง <laughs> นะ ไอ้ปากดีบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรถก็โดนยึดอีกออกอะไรเงี้ย อ่าถามว่ามันจะโดนยึดหรือไม่โดนยึด ฮะคนอย่างผมไปขอเงินตำรวจมาส่งงวดไหม นะ เออเนี่ย ดูนะ อ่าถอยมามาจี้ตูดนะครับถอยมาจี้ตูด อ่าถอยมาจี้ตูดผมนะ อ่าเนี่ย อ่านี่คือตำรวจนะครับพอไม่ได้ดังใจนี่จะเป็นอย่างนี้ออกแนวอย่างนี้ อ่า ออกแนวอย่างนี้นะครับตำรวจทางหลวง เรียกตรวจสอบทุกคันนี่จอดเต็มถนนหมดแหละครับ นะ <laughs> เอาให้มันใสๆนะครับนะตำรวจสองนายนี่เอาให้มันใสๆอ่า เอาให้มันใสๆ <laughs> นะ นี่คือตำรวจทางหลวงครับ นะเก่งทุกเรื่องขับยังไงให้ปลอดภัยตรวจสอบสภาพรถ ว่าสภาพรถอยู่ในความพร้อมที่จะเอามาวิ่งไหมเก่ง เออ คนที่มีใบอนุญาตขับขี่ยี่สิบสามสิบปียังสู้ตำรวจทางหลวงเหล่านี้ไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> ใช่ไหม เออ ดีไม่ดีไปนั่งเนี่ยสอบใบขับขี่เนี่ยเอาตำรวจเหล่านี้ไปไปสอบใบขับขี่ให้กับ คนขับรถเทรลเลอร์หน่อยเนี่ย <laughs> ใช่ไหม อ่า อ่านะจอดรถในนี้ห้ามจอดเอาอย่างนี้นะครับ อ่ายศน่าจะเป็นผู้หมวดนะ <laughs> ยศน่าจะเป็นผู้หมวด เอาสักคนละหมัดนะเอาสักคนละหมัดไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับก็ อ่า ในเมื่อ โอ้เป็นตำรวจทางหลวงใช้วอสีแดง เออ งามไส้แล้วประเทศไทย เอาเปิดไหมเปิดไหมแล้วจะพกมาทำอะไรถ้าพกมาแล้วไม่เปิดใช่ไหม <laughs> เออเขากฎหมายเขาเขียนว่ามีและใช้ อ่า มีแต่ไม่ได้เปิดถามว่าผิดไหมผิด เดี๋ยวคอยดูนะว่าผมจะดำเนินคดีกับตำรวจสองนายนี้ให้ดูนะครับ อ่า นะมีและใช้ มันต้องแปลข้อกฎหมายให้ถูกต้องพี่นะ อ่าปากดีปากดีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวโดนยึดอีกเขาว่างั้นนะ <laughs> เอ่อรู้ดีว่าผมเมื่อก่อนนี้ผมใช้รถแท็กซี่นะครับถามว่าแท็กซี่ไปไหน <laughs> นะเอออันนี้แหละคือ ตำรวจทางหลวงนะไม่ว่าที่ไหนจะจะออกแนวอย่างนี้นะครับก็คือเป็นผู้จัดการบริหาร ถนนหลวงนะใครจะแซงจะอะไรก็แล้วแต่ อ่าถ้าเรียกแล้วก็อย่างเงี้ยนะ เนี่ยถ้าเรียกรถตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็เช็คชิปปิ้งทุกคันนี่ นะ มันมันทำให้การจราจรชิบหายไหมผมผมถามอย่างนี้นะครับ นะ อ่า ถ้าถ้าจะเล่นงานประชาชนอย่างนี้นะครับเสียเวลาคนขับรถเขา นะครับ <laughs> เออโอเคนะพี่น้องนะก็ก็ได้อรรถรส อ่าถ้าคนไหนชอบก็ดูต่อหรือหรืออ่าแชร์กันออกไป เอาถ้าคนไหนไม่ชอบก็คว่ำหน้าโทรศัพท์หรือบล็อกไปเลยนะมันมันไม่มันถ้ามันไม่มีประโยชน์นะ ฝากไว้ครับพี่น้องตำรวจทางหลวง นะครับจาก ด่านทับช้างมาเมกะบางนานะครับ นะเป็น เป็นตำรวจเขาบอกว่าคันนี้วิ่ง ไม่รู้เห็นชาวบ้านเขาบอกว่ารหัสนี้วิ่ง ย้อนกลับไปกลับมาย้อนกลับไปกลับมาเพื่อที่จะนะ บังคับใช้กฎหมายจราจร ให้ทุกคนทำตามกฎหมายโน่นนี่นั่นก็ว่าไปนะครับฝากไว้ด้วยครับพี่น้องครับ รักทุกท่านคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมครับขอบคุณและสวัสดีครับ